คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวง
กราบนมัสการครับปู่
ความเจริญเจริญ
ปู่
เป็นยังไงน้อมานบ่น้องหวดบ่น้อ
พี่น้อง FC เพิ่นได้เบิ่งได้ชมจากทางช่องเพิ่นก็สิมาแน่อยู่ละมั้งครับปู่
ดีแล้วขอให้ญาติโยม
นะครับ
FC เพิ่นหมานก็ดีใจแต่หลวงปู่อยากให้ ลูกหลานทุกคน นี่ล่ะให้มีโชคมีชัยทั้งจังซี่ล่ะเพราะว่าเฮา ยุคนี้มันเป็นยุคทุกข์ลำบาก ก็ดีล่ะมื้อนี้วันที่ วันจันทร์วันสอง เนาะ พากันหมานกันบ่ล่ะ
ก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายแล้วครับว่าให้มาตามปู่ประทาย ก็ถามว่าปู่ประทายอยู่ไสน้อเพิ่นอยู่จังหวัดใดเพิ่นนะ
ปู่ก็
ครับปกติเนาะปู่ประทายเพิ่นก็อยู่ที่อำเภอประทายนะครับวัดเตยกระโตน
ได้
แม่น
แล้วทีนี้ปู่ก็บ่ได้จำวัดอยู่นั่นนะครับย้ายวัดมาอยู่ที่
บ้านทุ่งบ้านหนองบัว
วัดบ้าน
บ้านหนองบัว
หนองบัว ตำบล
ตำบลหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ครับ
มา
พี่น้อง
ทำบุญให้หลวงพ่อที่มรณภาพไป11ปี
ครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดล่างเนาะปู่เนาะ
แต่ก่อน
วัดล่าง
เป็นวัดล่าง
วัดล่าง
แต่ว่าวิญญาณแห้งว่ะ
ครับ
เนี่ย บัดนี้โชคเข้ามาแล้วงวดนี้ก็สิโชคคือเก่า
สาธุ
มันเป็นโชคไผโชคมัน FC ทุกคนเด้อลูกเด้อ หลวงปู่สิบอก คอยเล่นคอยเฮ็ดคอยทำไปดวงเฮาขึ้นนี่จังไดมันก็ได้หลาย นะขอให้อย่าซื้อหลายค่อยๆซื้อไป บ่มีไผเก่งดอกลูก หลวงปู่ก็บ่ได้ฮู้จักตัวเลขเพียงแต่ว่านิมิตฝันเห็นเพิ่นมาบอก ผีก็ตัวพระก็หลายเด้ลูกนะ สิบอกเด้อคุณโยมทุกคนเด้อมันยืนอยู่กับบุญกับวาสนา มันอยู่กับโอกาสของเฮานำ มื้อนี้ คนกับสร้างว่ามาแต่อ่อนซ้อน อีสาน มีแต่ไอ้ทิดแก่นหนุ่มอีสานอ่อนซ้อนอีสานทิดแก่นกับไอ้วงพ้องมานี่ก็มานำเอาโชคละมั้งให้โยมเนาะ
ครับผม
ครับ
มานำโชคนำชัย บัดนี้หลวงปู่ก็สิบอกทุกคนเกิดมามีสุขกับมีทุกข์ แล้วก็มีโชค กับบ่โชค ถ้าบ่โชคก็จะเพิ่มท้อแท้ใจ อย่าเพิ่มว่ากูสิทุ่มล่ะอย่าไปว่าอย่าไปคิดเด้อ ญาติโยม FC ทุกคนเด้อหลวงปู่สิบอก พระในโลกเนี่ย มีผู้ฮู้อยู่เด้โยมแต่ว่าบอกคักๆบ่ได้นะมีองค์ฮู้องค์ดีอยู่เด้ FC เด้อ บางข้อบางคราวคนธรรมดาเพิ่นก็เก่งคือกัน ดังนั้นถึงบอกว่าคำว่าเก่งเนี่ยเก่งทุกคนที่คนเกิดมาถูกทุกคนผิดทุกคน แต่ว่าคำว่าเก่งนี่เก่งด้วยความดีเพิ่นว่าประเสริฐ ดังนั้นการสิ ทำนายทายทักหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเนี่ย ถ้าเสี่ยงหลายมันก็เป็นทุกข์ ถ้าเฮาบ่ถูกก็เป็นทุกข์ทางใจ ถ้าถูกแล้วจักว่าเหล้าขาวซอยแสกันแท้นะ บ่เหลือจักบาทก็มี คำว่าโชคเลี่ยงกันไปเลย นั่นล่ะเขาเรียกว่า รายได้ มันมาสำคัญสำคัญทอ สำคัญคือรายเหลือ เช่น FC สิซื้อเลขเนี่ยหลวงปู่สิให้641เนี่ย นะ หรือว่า6ตัวเนี่ย มันอาจจะเป็น541ก็ได้ ดังนั้นถึงบอกว่าโชคมันมากับบุญ อยู่กับดวงกับสบโอกาสของคน หลวงปู่ศึกษาเรื่องตัวเลขมาโดน ถึงอยากบอกถึงบ่อยากบอก เป็นหยังค่อยบ่อยากบอกว่าติผีมาตัวนั่นเสือ ผีตัวนี่เว้าคักๆลางเทื่อตัวโยม ตัวโยมถ้าโยมเข้าใจเพิ่นก็ดี ถ้าโยมบ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าพาให้พระเสียเงินเสียทอง พระพาโยมเสียเงินเสียทองนั่นมันเป็นรายบวกคือกันพระแต่ว่าบัดนี้หลวงปู่สิให้โชค หลวงปู่บ่ให้เลขบ่ให้เบอร์ดอก ให้โชคโยม ให้โชคทุกคนนั่นล่ะถ้ามีบุญแล้วก็โชคแต่ว่า ถ้าแม่นสิซื้อกับหลวงปู่นี่หลวงปู่บอกว่าอย่าซื้อหลาย ถ้ามีทุนแล้วค่อยซื้อ ถ้าได้ทุนว่าหันจักพันสองพันก็ซื้อจัก500ไปจังซั่นเอาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เฮาแหน่ งวดหน้ามันมีโชคมันบ่หมดดอก แต่ว่าบัดนี้ข้างล่างบัดนี้เด้อ แม่นข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างเนี่ยวันนี้ข้างลุ่มมาทีนี้
ข้างลุ่ม
มีข้างเทิงมีข้างใต้เนาะปู่เนาะ
ข้างลุ่มข้างล่าง
แม่น
เมื่อกี้ข้างเทิงตัวใด
อ้าว
ข้างถึง
641
จำไว้เด้อบัดนี้เด้อ
641 กับ 645
641กับ541
641กับ541 เอาจำไว้
แม่น เอา
เอา
มาตัวนี้จะมีข้างลุ่ม
ข้างล่างมี57ตัวเดียวเด้อ
นาน
57
57ตัวเดียวเอามาที่นี่ เดี๋ยวสิมา สาธยายให้พี่น้อง FC ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับ เว้าเรื่องที่ผ่านมาจังงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาปูให้
ปูให้ 51กับ
169
169นะครับแอดมินก็บอกว่าถ้าปูให้สองตัวล่างนี่ให้ขึ้นแต้มลงแต้มน้ำเด้อ
แมน
นะครับพี่น้อง ต้องจำให้ได้ต้องจับจุดปูให้ได้เพราะว่าปูนี่จะขึ้นแต้มลงแต้มนะครับ งวดที่ผ่านมาปูให้51ออก
ออก17ออก 16
17กับ 16นะครับแต่ว่าข้างบนนี่เข้าอยู่นะครับตาเลงคงจะถูกดีกันไป
ข้างบนปูให้169
169ครับมางวดนี้งวดวันที่
16
16นะครับ16พฤษภาคมนี่ปูให้
541ข้างล่าง57
541 ข้างล่าง57
เอาก็ขึ้นลงเอา
ขึ้นลงเอาเด้อพี่น้องทุกคนนะครับว่าได้จดตัวเลขให้นะครับเนาะจะขึ้นตัวเลขโชว์ให้แป๊บๆนะครับเนาะ
โชว์หน้าจอให้เบิ่ง
ครับ57อาจจะเป็น58หรือสิเป็น67จังสี่นะครับเนาะตัวเลขของปู นะครับขึ้นแต้มลงแต้มหรือว่าจะขึ้น นะครับบวกกันนะครับพี่น้องเคยติดตามปูอยู่ปูตัวไทย นะครับงวดนี้ให้541กับ57นะครับพี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับเป็นแนวทาง ครับตัวเลขผมว่าจะเข้าว่าจะถือว่าจะผิดนะครับ เป็น ความฝันปูก็มาเอาให้ฟังมาลองให้ฟัง
เป็นความฝัน
ส่วนพี่น้อง FC อยู่ทางบ้านที่ติดตามรับชมอยู่ก็ ให้พิเคราะห์พิจารณาเอานะครับมักชอบจะค่อยนำไปพิเคราะห์พิจารณา นะครับแอดก็บอกทุกคลิปนะครับไม่ได้บอกว่าให้ไปลงทุนเด้
แมน
นะครับบอกว่าให้เอาไปพิจารณาพิเคราะห์เอาอีกที่นึงนะครับพี่น้องถึกใจแล้วก็ต้องค่อยไปนำไปลงทุนเอาไปหาหยิบจากกับสลากกินแบ่งนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งงวดนี้ปูก็สนับสนุนสลากกินแบ่ง
สลากกินแบ่ง
ปูได้โชคกี่ใบนะครับ
ปู ได้พร้อม
ได้โชคหลายใบเติบ
นั่นปูก็ได้โชคหลายใบดินี่นั่นบอกพี่น้อง นี่ปูก็ไปให้สนับสนุนสลากกินแบ่ง
อันนี้ก็3โตข้างหน้า
นั่น นั่น
นี่ถึง3ตัวหน้า
นั่นถือ3ตัวหนาครับ075มาพี่น้อง
อันนี้ก็ข้าง อันนี้ก็2 โต
นี่อันนี้ก็ 2 ตัวท้ายเนี่ยพอปูก็สนับสนุนสลากกินแบ่งนี่ ถือกันนี่ครับนี่พี่น้องปูถืออยู่ถือทั้ง3ตัวหน้า
นี่เอา ถึก
ถือทั้ง 2 ตัวท้าย17ก็ถือ
17 ก็ถึก นี่
นี่
นี่ครับ
6โตมันถึก
อันนี้ก็
รางวัลที่หนึ่ง
เกือบถือเบิดนี่ครับนี่ โอ้เกือบแสดงว่า
อ่ะ กล้องหลายอัน
นี่
นี่ถือ
ครับสนับสนุนสลากกินแบ่ง อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเด้อผู้คนโชคดี นะครับผู้คนโชคดี นะครับสลากกินแบ่ง งวดที่ผ่านมา17กับ3ตัวหน้านะครับกับ3ตัวหน้า
3ตัวหน้าก็ถือ
นะครับ งวดนี้ก็
17ก็ถือ
541กับ 57พี่น้องไปก็ไปพิเคราะห์พิจารณาเอา
เอา คืนให้ปู่เราบ่ทันได้ไป ขึ้นเงินอยู่
ครับ57 67 58จังสี่ก็ได้
เอาล่ะ
นะครับ
พ่องๆเด้อหนุ่มอีสานอ่อนซ่อนอีสานทิดแก่นก็ดีขอบใจที่นำน้ำมาถวาย ขอให้มีเย็นจิตเย็นใจคือน้ำ FC ทุกคนกะซาม หลวงปู่กะจังซี่ล่ะ ให้บ่คิดอิหยังคิดแต่ว่าให้ลูกหลาน FC ได้ถือกัน ได้ไปมันสิถือกันทุกคนเพราะว่ามันเข้ามาเดือนพฤษภาแล้ว เป็นเดือนเงินเดือนทองของลูกของหลานของญาติของโยม แต่บัดนี้ถ้าพ้นไปวันที่10ค่อยสิหมดจากเดือนหน้า ลูกเต้าเล่าหลาน FC ทุกคนนี่โหราศาสตร์เพิ่นว่าสิงาม แต่งามจังใดอยู่กับใจเฮาคิดเด้อ ถ้าเฮาคิดดีก็คือดีถ้าเฮาคิดบ่ดีก็คือบ่ดี ดังนั้นถึงบอกว่ามหาปูนี่ก็ให้มีแต่ให้ลูกหลานโชคหมานโชคดี อย่าเก็บมีแต่ความสุข มีลูกสาวหลานสาวก็ยื้อด้านจาตาในเสื้อฟัง หวยเนี่ยโยมเอ้ยมันเป็นของไม่จีรังยั่งยืน มันเป็นของสมมุติขึ้น แต่ความดีของเราค่อยเป็นค่อยมา ยุคเนี่ยพ่อ ลูกก็รังเกียจพ่อกับแม่เป็นยุคของ เป็นโหราศาสตร์บอกว่าเป็นยุค ดังนั้น FC ทุกคนเด้อหลวงปู่ก็อยากฝาก คิดดี ค่อยๆดี คนจะดีปุ๊บปั๊บเนี่ยหาไม่ได้หรอก มันร้อน เดี๋ยวนี้ก็ว่าโลกร้อนพระก็ร้อน โยมก็ร้อนถ้าถูกหวยไม่ร้อนถ้าถูกหวยไม่ถูกยิ่งร้อนมาก
<laughs> อ่ะนะครับผมสาธุสาธุเด้อ